ขุดเร็วด้วยว่ะคุณผู้ชม โอ้ลอยด้วยโอ้โหเอฟเฟกต์อย่างเยอะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะสู่รายการ VictoryCast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเล่น Minecraft Challenge กันนั่นเองอ่าหลังจากที่เราเนี่ยเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมนั่นก็คือการขุดแร่นะฮะแล้วได้เอฟเฟกต์กันนั่นเองแต่ว่านั้นน่ะมันเป็นเอฟเฟกต์ enchant นะฮะของที่อยู่ภายในตัวของเราทั้งหมดเลยถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้นะฮะเราจะได้เอฟเฟกต์นะฮะเข้าตัวเรานั่นเองอ๋อมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครไม่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งที่ช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถติดตามอินสตาแกรมผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะอย่างแรกเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาตัดต้นไม้กันเลยดีกว่านะฮะโอเคได้ไม้มาทั้งหมดสิบชิ้นนะฮะทำการ craft โต๊ะ craft แล้วก็ craft stick ไปนะฮะนี่ปลูกต้นไม้ไว้ด้วยฮะคุณผู้ชมแถวนี้ผมจำได้ว่าผมน่าจะเตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วโอ้โหมีสองหลุมหน่อๆเลยนะคุณผู้ชมนะมีหลุมนี้ด้วยนะฮะแล้วก็หลุมนี้ด้วยยอดนะฮะอะไรจะ easy ในรูปแบบนี้นะครับ เราเจอแร่แรกของเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนั่นก็คือ coal นั่นเองอย่างแรกเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะต้องทำการ craft เป็น pickaxe ไม้ก่อนนะฮะเรามาลองดูกันฮะคุณผู้ชมว่าเราจะได้เอฟเฟกต์มากน้อยขนาดไหนนะฮะผมภาวนาว่าเราน่าจะได้แบบขุดไวเลยประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมน่าจะเป็นอะไรที่แจ๋วมากๆเลยโอเคทำการ craft อัปเกรดไปนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมพร้อมหรือยังฮะหนึ่งสองสามโบ๊ะไปหนึ่งที <laughs> ได้เลยเนี่ยโอ้ my god เอฟเฟกต์ที่เราได้มาแม่งโคตรเฉมเบอร์เลยคุณผู้ชม โอเคได้เอฟเฟกต์สองอุ้ยยามองตอนกลางคืนคุณผู้ชมสุดยอดอารมณ์เหมือนกับว่าขุดเอฟเฟกต์หนึ่งครั้งนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้เอฟเฟกต์ประมาณ แปดถึงสิบ วิอะไรประมาณนี้นั่นเองและเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะหายไปนะฮะผมนึกว่าเอฟเฟกต์จะอยู่ตลอดกาลอะไรประมาณนี้นะฮะแย่มากๆเลยอ่ะคุณผู้ชมโอเคตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราได้หินมาเยอะมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอทำการเก็บหินไว้สักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะจะได้ง่ายๆดีนะครับโอเคแล้วก็ทำการอัปเกรดไปนะฮะคุณผู้ชมเอาเป็นขวานละกันนะฮะจะได้ง่ายๆนะครับแล้วก็เอาเตาเผาไปด้วยคุณผู้ชมจะได้พร้อมเพรียงกันเลยทีเดียวนะฮะโอเค ทำการย้ายฮะคุณผู้ชมดูทรงแล้วถิ่นฐานตรงนี้นะฮะไม่ค่อยดีสำหรับตัวเราสักเท่าไหร่เรามาดูด้านบนสิคุณผู้ชมด้านบนมีไหมเอ่ยด้านบนไม่มีนะฮะโอ้ เราเจอในส่วนของเหล็กนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองขุดดูกันฮะคุณผู้ชมว่าเราจะได้เอฟเฟกต์อะไรนะฮะดูสิคุณผู้ชมได้อะไรเอ่ย เอฟเฟกต์ขยะคุณผู้ชมไหนดูสิอันที่สอง <laughs> อันที่สองก็ไม่ขึ้นอันที่สามเอ้ยโอ้โหแต่ละอันคุณผู้ชม โคตรปวดหัวเอ้ยโอ้โหเราได้ขุดไวคุณผู้ชมสุดยอดนะนี่มันคือช่วงเก็บเกลียวของเรานะฮะคุณผู้ชมแล้วได้ติดพิษด้วยคุณผู้ชมแต่ว่าเหมือนเราได้วิ่งไวว่ะคุณผู้ชมใช่ปะเฮ้ยได้วิ่งไวแล้วก็มีติดพิษนะฮะคุณผู้ชม <laughs> โอ้ fuck มันจะดีหรือไม่ดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมสำหรับเอฟเฟกต์ตัวนี้มันเป็น Minecraft Challenge ที่น่าจะกวนมากที่สุดแล้วนะฮะคุณผู้ชมหลังจากที่เราเนี่ยเคยเล่นมานั่นเองด้านบนนี้ไม่มีอะไรคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลงมาดูด้านล่างกันดีกว่านะฮะโอ้โห ทำไปเล่นไปคุณผู้ชมก็ถือว่าใหญ่โตเอาเรื่องอยู่นะฮะแต่ดูเหมือนกับว่ามันจะตันแค่นี้นะฮะคุณผู้ชมไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะด้านนี้ถือว่าไม่มีแร่เลยนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปอีกด้านหนึ่งละกันไหนเราลองดูหลุมนี้สิฮะคุณผู้ชมว่าหลุมนี้จะทำให้เราเนี่ยว้าวมากขนาดไหนนะฮะหลุมนี้ดูเหมือนกับว่าน่าจะใหญ่อยู่นะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้นะฮะเราเจอโคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยได้อยู่สองแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยสามแล้วคุณผู้ชมสี่แล้ว <laughs> เอฟเฟกต์ยังเยอะคุณผู้ชมโอ้โห oh my god เอฟเฟกต์อย่างเยอะคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองสภาพดูว่าถ้าเกิดสมมุติเรามี pickaxe นะฮะอย่างเช่น pickaxe <laughs> What the fuck Holy shit อยู่ๆเราตายเฉยเลยคุณผู้ชมโอ้โหทำไมมันเป็น Minecraft Challenge ที่ผมเริ่มเกรงกลัวแล้วนะฮะแล้วเราไปอยู่ตรงไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชม โอ้ย shit อะไรกันเนี่ยคุณผู้ชม
Five minutes later.
ซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเรามาเกิดที่ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่เราโดนเอฟเฟกต์ฆ่าตายนะฮะโอเคตรงนี้มีหลุมว่ะคุณผู้ชมโอ้โหทำไมมันลึกมากมายขนาดนี้นะฮะเอ้ยแต่ว่าเราเจอเอฟเฟกต์อันนึงแล้วว่ะคุณผู้ชมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะ adapt มาตรงนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้นะฮะเราต้องมาหาของใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะโคตรเสียเวลาคุณผู้ชมนี่ผมพูดจริงๆเลยกับการที่เราเล่นเอฟเฟกต์โง่ๆในรูปแบบนี้นะฮะมันสามารถฆ่าเราตายได้เลยนะฮะคุณผู้ชมโคตรน่ากลัวนะฮะโอเคได้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมว่ารอบนี้นะฮะเราจะได้เอฟเฟกต์อะไรนะฮะว้าว holy shit ลอยเฉยเลยคุณผู้ชม โอ้ no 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 อยู่ๆผมก็ลอยเฉยเลยคุณผู้ชมโอ้โหแทบกระอักเลือดนะฮะ เอฟเฟกต์นี่มันสามารถฆ่าเราได้จริงๆด้วยคุณผู้ชมคือแบบถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยขุดมากจนเกินไปเลยประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมอาจจะตายทันตาเห็นเลยนะฮะตอนนี้ผมก็จะตายอีกแล้วเนี่ยคุณผู้ชมแต่มันมาดูเหมือนเราโชคร้ายในรูปแบบนั้นนะฮะ no ไม่นะเพื่อนโอเคได้อยู่ได้อยู่เหมือนกับว่าเราได้เอฟเฟกต์ refill มานะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมโอ้โห เอฟเฟกต์ยังเยอะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เราโดน slow motion นะฮะสำหรับการขุดนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าเราค่อนข้างจะ slow motion สุดๆไปเลยนะฮะโอเคเก็บ coal มาเพิ่มฮะคุณผู้ชมดูซิว่าได้อะไรเอ้ยได้อยู่ได้อยู่คุณผู้ชมผมคิดว่าประมาณนี้น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะคุณผู้ชมสำหรับ coal นะฮะเราอยากไปเจอหินตัวอื่นกันบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรดนะฮะคุณผู้ชมเอาเป็นในส่วนของขวานไปนะฮะโอเคเราจะทำการย้ายถิ่นฐานลงไปข้างล่างกันเราไปลองดูดีกว่าฮะคุณผู้ชมว่าด้านล่างเนี่ยจะมีอะไรรอต้อนรับเราอยู่หรือเปล่านะฮะโอ้ยลงมาก็เจอเลยว่ะคุณผู้ชม และตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราไม่มีในส่วนของเหล็กด้วยนะฮะไม่มีเกราะด้วยนั่นเองนะฮะเราไม่สามารถไปสู้กับมันได้นะฮะคุณผู้ชมโคตรน่ากลัวโอ้โห skeleton ก็มาว่ะคุณผู้ชมนะจุดๆนี้เดี๋ยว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 เราต้องทำการอัปเกรดตนเองสักหน่อยหนึ่งคุณผู้ชมนี่นี่แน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 ่โอเคคุณผู้ชมโอ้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 โห อยู่กันเป็นอาณานิคมคุณผู้ชมโอ้โหให้ตายเถอะนี่แน่นี่แน่เอาวะอุ้ย easy เรามีในส่วนของ coal นะฮะเราสามารถทำการ craft torch ได้คุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราจะทำการปัก torch ไว้สักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชมเออมาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยโอ้โหอย่าเพิ่งมาเลยได้ไหมอย่าเพิ่งมา no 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 โอ้โห รู้สึกว่า monster จะเยอะเกินคาดนะฮะคุณผู้ชม ไอ้สองตัวนี้มันสู้กันอีกแล้วว่ะคุณผู้ชมดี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 เลยเพื่อนดีเลยเพื่อนโอ้โหตอนนี้ดูเหมือนกับว่า torch เราก็หมดพอดีเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่แน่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 เอาวะเอาวะเอาวะนี่แน่นี่แน่นี่แน่มาเป็นหมูก็ได้มาเป็นหมาหมูก็ได้นี่แน่โอ้โหเราไม่เคยกลัวอยู่แล้วฮะคุณผู้ชม easy มากๆนะฮะนี่แน่นี่แน่ทำไมมันเยอะจังวะทำไมมันเยอะในรูปแบบนี้นะฮะโอเคแล้วก็นี้แล้วก็นี้โอเคแล้วก็นี้แล้วก็แล้วก็อันนี้โอเคฮะคุณผู้ชมโอ้โอ้โคตรเยอะเลยคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้นะฮะเราเจอในส่วนของเหล็กด้วยนั่นเองนะฮะเอ้ยได้สองเอฟเฟกต์คุณผู้ชม easy บทจะมาช่วยเหลือเราเนี่ยมันก็ช่วยเหลือเราได้ง่ายมากๆเลยนะฮะบทจะฆ่าเราก็ฆ่าเราแบบตายๆเลยนั่นเองตายโดยที่แบบว่าเราไม่ได้ทำการตั้งตัวเลยโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเก็บหินไปหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีเตาเผานั่นเองเดี๋ยวเราจะทำการย้ายถิ่นฐานมาอยู่ด้านล่างนี้เลยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้ง่ายๆดีนะครับไหนดูซิคุณผู้ชมอันนี้เป็นโต๊ะ craft เรานะฮะทำการ craft เตาเผาไปฮะคุณผู้ชมโอเค อ่าทำการใส่ coal ใส่เหล็กไปนะฮะระหว่างนี้นะฮะเราได้แต่เดิน survey นะฮะแล้วก็ทำการเก็บเอฟเฟกต์โง่ๆไปแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมดูซิหนึ่งตัวนะฮะสองตัวสามตัวนะฮะสี่ตัวนะฮะห้าตัวโอ้เลือดเราเพิ่มด้วยคุณผู้ชมโคตรแจ๋วนะฮะขุด coal แล้วได้เอฟเฟกต์โคตรดีนะฮะของอะไรมันจะดีในรูปแบบนี้ Holy shit สุดยอดไปเลยคุณผู้ชมอ่าไหนดูซิคุณผู้ชมว่าด้านนี้เราสามารถอุ้ยอุ้ยด้านนี้เราสามารถ survey ได้โอเคผมเข้าใจแล้วคุณผู้ชมว่าเราสามารถ survey ได้จริงๆนะฮะขอเหล็กสักก้อนหนึ่งได้ไหมเพื่อนขอสักก้อนหนึ่งได้ไหมโอเคได้อยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการ craft ในส่วนของโล่แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมไม่งั้นเนี่ยเราตายแน่ๆเลยนะฮะ no โอเคคุณผู้ชมได้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ Control F ไปฮะคุณผู้ชมไหนดูดิไอตัวไหนอยากเจอผมฮะนี่เน่ easy ว้าวเจอด้านล่างพอดีเลยคุณผู้ชมโอเคทำการเก็บไปนะฮะ <laughs> โคตรแจ๋วเลยนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำการอัปเกรดนะฮะคุณผู้ชมโอ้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  my god โอ้ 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 my god อยู่ๆติดเอฟเฟกต์เฉยเลยว่ะคุณผู้ชมอ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดนะฮะคุณผู้ชมให้เป็น pickaxe เหล็กละกันนะฮะเรามาลองดูกันนะคุณผู้ชมเผื่อมันขุดเร็วขึ้นเนี่ยเราอาจจะได้เอฟเฟกต์ที่แบบมากยิ่งขึ้นในเวลาอันสั้นก็เป็นไปได้นะฮะลองดูสิคุณผู้ชมโอ้ยแต่ว่า creeper มาว่ะคุณผู้ชมอ่ะระเบิดไปหนึ่ง อี เอ หน่อยเพื่อนโอเคมีโล่มันก็ดีอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมนะตั้งแต่ที่ผมเล่นมานี่ผมไม่ค่อยได้ใช้โล่สักเท่าไหร่นะฮะพอเราลองใช้ปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ามันดีกับชีวิตเรามากๆเลยนั่นเองเอฟเฟกต์อย่างเยอะคุณผู้ชมอ้าโดนยิงคุณผู้ชมผมโดนยิง ผมโดนยิงคุณผู้ชมอ้า เดี๋ยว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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่อ่ะยิงมานี่แน่นี่แน่โอเคผมโดนยิงเฉยเลย กำลังขุดแร่อยู่ดีๆนะฮะกำลังฟินๆเลยคุณผู้ชมโอ้โหนี่เราก็โดนเอฟเฟกต์ mining แล้วนะฮะคุณผู้ชมไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราจะทำการเอาเหล็กเนี่ยมาเผาเพิ่มแล้วกันก็ทำการใส่ไปหนึ่งก้อนนะฮะได้มาสามว่ะคุณผู้ชมสามนี่เรายังไม่ได้เกาะเลยนะคุณผู้ชมอย่าว่าแต่ได้เกาะเลยฮะรองเท้ายังไม่ได้เลยคุณผู้ชมอ่าทำการเพิ่มเลือดเราไปคุณผู้ชมน่าจะทำการเพิ่มหิวให้เราด้วยนะฮะคุณผู้ชมผมน่าจะชอบมากๆเลยโอ้ทำไมมัน slow motion ในรูปแบบนี้ เอฟเฟกต์แม่งโคตรกวนเราเลยอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหเหมือนกับว่าเราจะโดนเอฟเฟกต์เดินช้าด้วยนะคุณผู้ชมโอเคทำการใส่เหล็กเข้าไปเพิ่มนะฮะได้มาสี่ว่ะคุณผู้ชมใส่สามไปก็เป็นเจ็ดใช่ไหมคุณผู้ชมเราต้องหาอีกหนึ่งก้อนนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เกาะนั่นเองคุณผู้ชมคิดว่าด้านนี้จะมีไหมฮะผมคิดว่าน่าจะมีนะแต่ว่าเราทำการอัปเกรด torch สักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะตอนนี้ torch เราไม่มีนะครับขอวาง torch หน่อยนะเพื่อนไหนดูซิโอ้โห หลุมก็ใหญ่ใช้ได้คุณผู้ชมเมื่อกี้เราเห็นลาวาด้วยนะฮะโอเคทำการวางไปก่อนฮะเอ้ยตรงนี้เจอเหล็กว่ะคุณผู้ชมสุดยอดนะฮะแล้วก็วางตรงนี้นะฮะวางตรงนี้สวัสดีเพื่อนอ่ะระเบิดมาฮะคุณผู้ชมเรายืนเหมือนเป็นบอทเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วให้มันระเบิดมาเหมือนกับว่ามันน่ะฆ่าตัวตายเลยนั่นเองตรงนี้มีเหล็กคุณผู้ชมโอเคโอ้โหได้เอฟเฟกต์วิ่งไวว่ะคุณผู้ชมว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะโอเคทำการขุดมาคุณผู้ชมขุดมานะฮะโอ้โหขุดเร็วด้วยว่ะคุณผู้ชม โอ้ลอยด้วยโอ้โห เอฟเฟกต์อย่างเยอะคุณผู้ชมหลังจากที่เราทำการขุดไปนะฮะเราได้เอฟเฟกต์ลอยขึ้นฟ้าด้วยว่ะคุณผู้ชม แล้วจะมาลอยบนในถ้ำในรูปแบบนี้มันใช้ไม่ได้จริงๆนะเนี่ยคุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะฮะโอเคโอเคผมคิดว่าผมจะตายอีกรอบหนึ่งว่ะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดเราตายนี่คือคลิปนี้จบแน่ๆเลยนะฮะว่าเราตายไปแล้วรอบหนึ่งนั่นเองโอเคทำการเก็บหินมานะฮะด้านนี้มีเหล็กคุณผู้ชมโอเคทำการเก็บเหล็กไปนะฮะโอ้โหก้อนเดียวแม่งก็เอาว่ะ no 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 นี่ผมจะตายจริงๆนะคุณผู้ชม no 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 เฮ้ยผมจะตายจริงๆแล้วนะเดี๋ยวก่อน นี่ผมจะตายจริงๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมแล้วเราไม่มีเนื้อไม่มีของกินอะไรอย่างอื่นเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคด้านนี้มีว่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าเราจะเก็บมันดีไหมฮะถ้าเกิดเราเก็บนี่ผมคิดว่าเรามีความเสี่ยง ห้าสิบ ห้าสิบ ที่เราอาจจะตายและคลิปนี้อาจจะจบเลยก็เป็นไปได้นะฮะถ้างั้นเดี๋ยวผมกลับมาก่อนละกันคุณผู้ชมโอเคทำการใส่เหล็กเข้าไปนะฮะได้มาเจ็ดคุณผู้ชมโอเคระหว่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็รอให้เลือดเนี่ยมันทำการ refill ไปละกัน
Five minutes later.
ซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราได้ทั้งเกราะนะฮะแล้วก็ได้หมวกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะส่วนตัวผมณตอนนี้นะฮะก็ใกล้ตายเต็มทีแล้วฮะคุณผู้ชม <laughs> เราต้องมาหาเนื้อซอมบี้กินในรูปแบบนี้นะฮะเพื่อประทังชีวิตไปนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันฮะคุณผู้ชมว่าวันนี้นะฮะชุดเกราะเราเนี่ยสามารถ full ได้ก่อนจบคลิปกันหรือเปล่านั่นเองด้านนี้มีเหล็กอ้าว shit พูดยังไม่ทันขาดคำเลยคุณผู้ชมจะตายเพราะซอมบี้นี่แหละคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมนี่แน่นี่แน่มายิงมาเพื่อนโอเคนี่แน่นี่แน่เดี๋ยวก่อนนะยิงมายิงมายิงมาโอเคนี่แน่นี่แน่ทำไมมันดุจังวะคุณผู้ชม โคตรดุเลยอ่ะคุณผู้ชมผมไม่เคยเจอพวก monster พวกนี้มันดุมากขนาดนี้เลยเนี่ยนี่แน่เนี่ยยิงมายิงมายิงมาโอเค เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมโอ้โห ด้านนี้ก็ถือว่าใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะฮะรอบนี้เราติดเอฟเฟกต์กันแล้วฮะคุณผู้ชมแต่ว่ามันช่วยให้เราเลือดเราเพิ่มพูนขึ้นว่ะคุณผู้ชมแจ๋วแจ๋วนะฮะได้เอฟเฟกต์มาในรูปแบบนี้ก็พอที่จะอุ่นใจสำหรับการสู้ครั้งต่อไปนั่นเองนะครับด้านนี้ก็มีเหล็กคุณผู้ชมแต่ว่า โดน slow motion ไปเมื่อกี้นะฮะโอเคอุ้ยรอบนี้ผมคิดว่าชุดเกราะเราอาจจะ full ก็เป็นไปได้ว่ะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วนะฮะมีแววมากๆเลยนะคุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะฮะได้บินอีกแล้วว่ะคุณผู้ชมแล้วดูเหมือนกับว่าเราจะติดเอฟเฟกต์พิษด้วยนะฮะคุณผู้ชมโอเค ขอลอยขึ้นมาข้างบนหน่อยนะเพื่อนโอเคฮะคุณผู้ชมไหนดูซิคุณผู้ชมว่ารอบนี้นะฮะเราจะได้อะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับซึ่งตอนนี้โอเคเผาไปเพิ่มนะฮะแล้วก็ทำการใส่ coal ไป coal ผมขอทำการแบ่งครึ่งแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้ทำการ craft torch นั่นเองนะฮะโอเค ระหว่างนี้เราก็ปล่อยให้เหล็กเนี่ยมันโดนเผาไปแล้วกันนะฮะมาอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้ยโคตรทีโคตรทีนี่แน่โอเคโอเคโอ้โหด้านนี้ก็มีว่ะคุณผู้ชม รอบนี้ผมคิดว่าผมสู้ตายคุณผู้ชมผมบอกเลยนะฮะเราจะตายอย่างมีศักดิ์ศรีฮะคุณผู้ชมไหนดูซิมันอยู่ด้านไหนคุณผู้ชมด้านนี้ใช่ไหมโอ้โอ้นี่แน่นี่แน่โอ้ตีแรงเหมือนกันนี่นะคุณผู้ชมทำเล่นไปนะฮะโอเคโอ้ ลงไปในน้ำไปที่โอ้โห โอ้ my god แค่นี้ถึงก็ต้องเรียกพวกเลยเหรอเพื่อน ถ้าเกิดเราอยู่ด้านล่างนี้นะเหมือนกับว่ามันจะสามารถสู้เราได้แบบสบายๆมากๆเลยนะฮะ เหมือนมันเป็นถิ่นของมันอะไรประมาณนี้คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะฮะเราจะต้องระวังให้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง เรามีหินไหมโอเค เรามีหินนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขอต่อทางเดินก่อนนะฮะ ด้านนี้เยอะว่ะคุณผู้ชม สวัสดีครับ surprise motherfucker โอ้ย shit ผมคิดว่าผมไม่ตายเพราะเอฟเฟกต์แล้วคุณผู้ชม ผมน่าจะตายเพราะซอมบี้แน่ๆเลยคุณผู้ชมโอ้โหเยอะเกินคุณผู้ชม อะไรมันจะเยอะในรูปแบบนี้นะฮะชุดเกราะเราตอนนี้ก็ยังไม่ได้ full มากขนาดนั้นนะฮะดูสิได้มาสิบบอกคุณผู้ชมรองเท้าไปสองนะฮะโอ้โหได้มาหกเว้ยเฮ้ยคุณผู้ชม ขาดอีกแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมโอเคได้มาเจ็ดฮะลองดูสิคุณผู้ชมรอบนี้อ่า ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะรอบนี้นะฮะคุณผู้ชมชุดเกราะเรา full มากๆเลย แต่ว่าเราไม่เจอซอมบี้เลยนะฮะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดเราเจอซอมบี้เนี่ยอย่างน้อยมันก็ยังพออุ่นใจเนี่ยฮะที่เราเนี่ยสามารถกินเนื้อมันได้นั่นเองนะฮะแม่มันเยอะจังวะ โอ้โอ้โอเคโอเคโอเคอุ้ยกันไม่ทันเว้ยคุณผู้ชมโอเคโอเคโอเคมันทำการใส่ธนูแล้วนี่แน่นี่แน่โอเคฮะคุณผู้ชมเฮ้ยได้ธนูมาว่ะคุณผู้ชมอย่างแจ๋วนะฮะแล้วก็มีโอ้ what the fuck คุณผู้ชมฮะผมคิดว่าคลิปนี้เราขอพอแค่นี้ดีกว่านะฮะไม่งั้นนะผมน่าจะตายภายในถ้ำนี้อย่างแน่นอน อย่างที่ผู้ชมได้เห็นไปเลยนะฮะว่าเวลาเราทำการขุดแร่ไปปุ๊บนะฮะเราจะได้เอฟเฟกต์กันนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ชอบ Minecraft Challenge นะฮะก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง และสุดท้ายนี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถติดตาม Instagram ของผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย